สบายดีทุกคนเนาะอ่ะมื้อนี้ก็จะเป็นการอ่ะอีกมือ้อนึงเนาะที่เป็นคลิปเทคนิคการเทรดเนาะหรือว่าเป็นรีวิวคอร์สเฮียนไปนําเด้อเนาะมื้อนี้นำจากบเทเฮียนทั้งบดในการเทรดมื้อนี้จะอ่าจะเทรดตามอ่าบเทเฮียนที่รีวิวคอร์สเฮียนเราทุกคนเนาะคอร์สนี้มีมูลค่า34,000เนาะโอเคเซลล์หอบหนึ่งนาะทุกคนเนาะสาเหตุที่เซลล์อ่ะมันใจเลยเนะาะซ้ำซ้ไปเลยเนาะสาเหตุที่เซลล์กะยย้อนว่าเ <c oughs> อาออเดือนนี้เนาะ สังเกตได้ชัดเจนว่ตาตลาดเริ่มเป็นอ่าแห้งขายเนาะเฮาสามารถขายได้อีกเนาะขายขายได้อีกประมาณไม้นึงสองไม้เนาะหรือว่าสามไม้เนาะอ่ามีโอกาสเนาะถ้าเป็นอย่างนี้ตลาดเนาะตลาดแบบนี้ก็อเอิ้ญม,มาประเมินตลาดก่อนเนาะงามอยู่เนาะงามอยู่ในส่วนของแปดสิบเปอร์เซ็นต์ละสิบก่อนสิบเปอร์เซ็นต์ถือว่าเทสได้อยู่เนาะโอเคลเนาะทุกคนเนาะ วินไปนะทุกคนเนะาะอาร์คอสตัวนี้เนาะเดี๋ยวนำจะอ่าให้เบอร์นาะหัวคอจะอยู่ท้ายคลิปเด้อเนาะราคาแมนสามหมื่นสี่พันเก้าสิบเก้าบาทนะทุกคนเด้อเนาะคอสตัวนี้เฮียนแมนอสองเดือนเต็มเนาะเฮียนเป็นสองเดือนเต็มเนาะอ่าแล้วก็ให้คำปรึกษาตลอดสี่นะทุกคนเนาะอ่ะมาเบิรนะ์เนาะในฤดูต่อไปก็คือน้ำบอกเนาะแห้งขายยังมาเรื่อยๆเนะ Sell, าะเทากะเซลล์ต่ำไปเลยเนาะทุกคนเนาะโอเคเอา เสียไปเลยเนาะเพราะว่าสังเกตเนานะ со, อ่าเอเมซีด์กะเป็นเขียวน้อยๆเนาะแล้วกะเอิ้นว่าแนวโน้มตลาดเนาะเป็นเทรนขาลงรา้วนกะรู้สึก ar, ว่าตลาดลุดเพกลงมาเนาะอ่าตามอ่าบุญเฮียนทุกๆอย่างเลยนะทุกคนเนาะตัวนี้เนาะอ่าเดี๋ยวเามาเบิ่งกันเนาะไม่นี่นี่ปิดงามๆเนาะทุกคนเนาะเดี๋ยวเามาเบิ่งกันเนาะสังเกตเนาะทุกคนต้องสังเกตอ่านะเอิ้นว่าตลาดเนาะเอิ้นว่าจิตตะวิทย,ยาของตลาดเนาะ อันนี้นากาจะรีวิวบนเฮียนอยู่ในส่วนของกรณีจะเป็นข้อของเอื้อมการประเมินแนวโน้มตลาดนะทุกคนเนาะเดี๋ยวเฮามาเบิรงเนาะถือว่าวินไปสองไมติดแล้วเนาะสองไมติดแล้วเนาะทุกคนเนาะเดี๋ยวเฮามาเบิรงกันเนาะเนาะพอเดินนี้ถือว่าติดโซนเนาะทุกคนเนาะติดโซนเนาะติดโซนโอ้ยลดลงมาแล้วเนาะทุกคนเนาะอ่ะ ลุดเงาไปมีมีความเสี่ยงในหนึ่งเนาะแต่ว่านําจะตามจังหวะในบทเรียนเลยเนาะเสียกับเบอเสียใจเด้อเนาะอเซลคำหนึงเนาะกรณีที่มันลุดเพกลงมาแล้วเงาแบบนี้เนาะเทียบใส่อ่าเทียนในอดีตเนาะถือว่าห่างกันนี่หลายร้อยเนาะหลายหลายเท่าเลยเนาะคิดหลายเป็นเปอร์เซ็นต์กับประมาณเป็นพันเปอร์เซ็นต์เนาะก็ถือว่าเป็นออเดอร์ในความเสี่ยงเนาะถ้าออเดอร์นี้นี่ากับบุคคลเขาออเดอร์คือกันแต่ว่าไม่นี้นี่น้ำเทตามบทเหียนเนาะจะได้จะเสียกับ น้ำจะอยู่ในกรอบของหลักสูตรเนาะทุกๆการเทรดเนาะน้ำยักให้ทุกคนเนาะอยู่ในกรอบของหลักการเนาะวิธีการเนาะในการเทรดบอเรกล็อกเนาะเสียไปบวกไปอย่างนั้นทุกคนเนาะถือว่าวินสองบวกหนึ่งทุกคนเนาะอ่มาเบิรงเนาะอ่าเดี๋ยวเอาเน้นๆเอาสามเก้าเก้านะสามร้อยเก้าสิบเก้าเนี่ยทุกคนเนาะพอนำกำไรเนาะเมื่อกี้ก็ถือว่าเป็นกำไรพอกำไรเดินเนาะพอนำเทียนนำจะมักเล่นกำไรเดินเนาะ อาวอนี้นี่แหงซื้อเข้ามาเต็มระบบเลยทุกคนสังเกตเด้อไอเมซีดเริ่มติดเขียวเนาะโอเคอ่าซนและโอเคมั่นใจละโมมีอยังเปลี่ยนแปลงโอเคไปนะทุกคนเนาะสังเกตเนาะเป็นจุดกับตัวของตลาดเนาะอันนี้ก็จะอยู่ในบทเรียนเนาะอยู่ในบทเรียนจุดกับตัวตลาดอันนี้เอิ่นว่าไม่มั่นใจไดเนาะสาัสดถไปหลายไดเนาะทุกคนเนาะทุกๆคนจีเทรดเนาะเุานควน,นีเนาะจุดเข้าเนาะจุดซื้อจุดขายเนาะทุกคนเนาะอ่าอันนี้จึงว่าอันนี้เนาะ ที่จริงคันว่าน้ำเทียนบริเหตุตามบทเทรียนนำไปเป็นพันเหรียญเพ้เนาะแต่ว่าอันนี้เหตุตามบทเทรียนเขาต้องมีระเบียบหลักการนะครับเอิญมาประเมินพอร์ตทอยได้เพื่อความเสี่ยงของตลาดจี่จะเกิดขึ้นนะทุนเนาะโอเคสวยเนาะ <c oughs> อันนี้นี่สังเกตจุดกับตัวของตลาดได้ชัดเจนเนาะถ้าหากเขาเป็นคนที่โบเก่งเขาอาจจะเบิ่ง MACD คดีู่ไปนำอินดิเกเตอร์ไปนำเนาะแต่สําหรับนํานำําเบ่งอาการของเทียนเนาะเอิญว่าแหงซื้อแห้งขายการปิงๆิของเทียนน้กจะเข้าใจเนาะว่าจุดใดจะเป็นจุด จุดซื้อจุดขายเนาะอ่าไม่นี้เนาะอ่าเน้นเ้นเนาะทุกคนเนาะไม่นี้นี่อ่าเรียมตัวเซลเดอร์ถ้าหากอาการมันเป็นแบบนี้เนาะสังเกตเนาะจุดจุดเนาะมันขึ้นหนึ่งจุดเออมามันสูงกว่าปกติเนาะโอเคขายลงเนาะทุกคนเนาะคือออเดอร์นี้เนาะซึ่งต่างของมันก็คือสังเกตดีๆเนาะจุดในเทียนเขียวฮะเทียนเขียวฮันกับเทียนแดงเนาะมันห่างกันแบบขั้นเทียบส่ประมาณห้าเท่าของตัวเทียนเนาะอ่าอันนี้คือลักการเทียนคันตัวในซิเบิร์นเนาะ สำรับนำน้ำเบืองแป๊บเดียวนํำหัวเลยเนะมาะประเมินได้เลยเนาะในตลาดเนาะไม่นี่ในมั่นใจยอยู่เนาะแต่ว่าน้ำกับบริได้ไปหลายเพราะว่าเขามีกำไรเนานะน้ำกับเออว่าบริอยากเอาต้นทุนมาเสี่ยงซะจ้ะเนาะโอเคสวยเนาะบินไปติดๆเนาะออกห้าไม้เนาะเสียหนึ่งไม้ทนะุกคนเนาะรักสูตรการการเทรดเนานะหรือว่าคอสเงียนของนํำนั่นเองเนาะทุกคนเนาะคือน้ำบอกอะไรเนาะว่าการเทรดเนานะมันบริวินทุกครั้งเนาะแล้วก็มันจะมี ่าการเทรดที่ได้แล้วก็การเทรดที่เสียนําเองกับบุญยาให้ทุกคนเข้ามาเทรดแล้วต้องเสียเงินเนาะดังนั้นคอสของนำเนาะโอเคเซลล์อีกรอบหนึ่งเนาะไม่นี่มเมนต์ใจปานใดแต่ว่าลองเอากําไรไปเลยเนาะมันติดเนาะข้อนี้เสียสาเหตุที่ว่าโมเมนต์ใจเพราะมันบวมันบวสามารถทะลุ SMA 5เนาะลงได้เนาะแล้วก็แล้วก็ติดโซนในโซนของที่เป็นแนวแนวขับเนาะแนวขับ แนวฮับมีก่างกางเนอะถือว่าใหญ่อยู่สองโซนเนาะสังเกตเมาจิทเนอะอ่าอันนั้นเป็นแนวรับเนอะถือว่ามันมีโอกาสที่จะเปลี่ยนเขียวขึ้นไปได้มานะทุกคนเนอะอ่าในวิสุดท้ายเพราะว่าตลาดแห้งขายบวอเนาะแห้งขายบพอเนอะอ่าเห็นเ่าเนาะเวลามันติดโซนแล้วไม่มีการซื้อขึ้นปั๊บนาะทุกคนเนอะอ่ะพอดีเนาะไม่นี่จะเป็นจุดพีคที่สุดในคอสนี้เลยเนอะเอิ้นว่าหาจุดกิน ที่ว่ามั่นใจที่สุดเนาะทุกคนเนาะอ่าไม่นี่นี่อากาศแบบนี้นี่ประเมินแนวโน้มตลาดแล้วว่าจะเป็นขายเนาะตลาดจะมีการเชล,ลงเนาะน้ำจะขายเลยแหละทุกคนเนาะได้ไหม,ไมนี่เนาะอันนี้เป็นสิบเปอร์เซ็นต์ของน้ำนะ 1, เนาะหนึ่งพันเหรียญดีเนาะโอเคเซลเนาะไม่นี่เอาเป็นกรณีศึกษาเนาะสำรับไอ้นงเทรดเดอร์เขาทุกๆคนเนาะมั่นใจแหงเนาะทุกคนเนาะไม่นี่นะสังเกตโลดเนาะเวลามีการลดเพกลงมาตั๊กเอสเอ็มเอห้าสีแดงกันลงมาแล้วแนวโน้มตลาดประเมินแนวโน้มตลาด M A C D ระบุขึ้นมาแล้วว่าเป็นแนวโน้มตลาดขาลงนะสังเกตเนาะเป็นจุดเข้าเริ่มออเดอร์ต้นทางอีกเนาะฉะนั้นไม้นี้จึงว่าเป็นไม้ที่มั่นใจที่สุดเนาะสำหรับทีว่าน้ำออกมาเลยเนาะอ่ากับจุดกับตัวเมื่อกี้เนาะสองออเดอร์ปกติคันเทนทัถวไปจะเสดเทียดีสองออเดอร์นเ,เ,รอออเรนาะสวยงามลายลุกเนาะอ่าอันนี้คือเป็นออเดอร์ทีว่าจัดให้เป็นออเดอร์ที่ว่ามั่นใจที่สุดเนาะในในคลิปนี้ก็ขั้นตอนพอสเทียนกับปกติเนาะก็จะได้เข้าอยู่สองออเดอร์เนาะ เขาจุดใบเมื่อกี้สามก็เก้าพันราคากับจุดนี้เนะา 1, 000, ะเขาหนึ่งพันเหรียญเนาะอ่ะเนาะคือนําบอกเนาะแนวโน้มยังเป็นขาลงชัดเจนอนะ่ะสังเกตเนาะตลาดจะมีการเชื่อขายอีกน้ำจะเซลล์ลงอีกข้อหนึ่งเนาะทุกคนเนาะอ่ะเดี๋ยวเรามาเบิ่งกันเนาะทุกคนเนาะเซลล์ลงอีกข้อหนึ่งโอเคสวยเนาะอ่ะเซลล์ลงอีกข้อหนึ่งเนาะอ่ะเซลล์ลงอีกข้อหนึ่งเนาะกะมั่นใจเนาะมั่นใจเพราะว่านําเทรดต,ตามทฤษฎีเนาะตัวนี้ก็จะมีอยู่ในมดเทียนในคอสเทียนหันเนาะ คอสต์ตัวนี้กะจะเป็นคอสต์อัปเกรดใหม่ล่าสุดเลยคอสต์ตัวนี้กะคนที่เรียนจบคอสต์ก่อนกะเอิอมาเป็นคอสต์เก่าอ่าคอสยังคอสต์เก่าไปนะแต่ว่าคอสต์ตัวนี้จะเป็นคอสต์ใหม่เลยนะคนที่เรียนจบสุดล่าที่ผ่านมาคอสต์ละห้าเราเรียนกะสมัครเอามามาเรียนหูต่ออัปเกรดได้นะทุกคนเนาะอ่าสวยบ่กินได้บ่วินงวิ่งามๆสวยๆวยจวดนะโอเคเนาะอ่ะไปต่อบ่ไปต่ออีกเนาะอ่ามาเบิ่งนกันว่าหดได้เท่าไหร่ละหดได้หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าจุด เก้าหนึ่งโอ้เหล็กงามขนาดเนาะอ่ะอันนี้มันสเตทเมนต์การเทรดเนาะทุกคนเนาะกะเลขงามๆเนาะวันนี้เป็นมือมงคลนำอัปเกรดคอร์สใหม่เนาะและการรีวิวคอร์สให้ทุกคนเบิ่งเนาะกะสี่เอาไว้อ่าน่าก็สิ่ยุดประมาณนี้เลยนะเพราะตัวนี้จะเป็นคอร์สใหม่เนาะหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าจุดหนึ่งนะทุกคนเนาะอ่ะสำหรับทุกๆการลงทุนมีความเสี่ยงนะผู้ใดที่สนใจอยากจะศึกษาอย่างรู้เนาะทุกๆอย่างนะมันต้องลงลงทุนเนาะสำหรับน้ำเองเนาะก็ต้องลงทุนให้กับตัวเองเนาะ คือน้าบอกเนาะมีเงินหนึ่งเหรียญเท่ากับหนึ่งโอกาสมีเงินร้อยเหรียญเจ้าเท่ากับเจ้ามีร้อยโอกาสมีเงินพันเหรียญเท่ากับเจ้ามีพันโอกาสเนาะแต่คันเจ้ามีเงินพันเหรียญเจ้าอออินเท่ากับเจ้ามีหนึ่งโอกาสเท่ากับเจ้ามีหนึ่งเหรียญคือเกนะ่าเนาะอ่ะฝากไม่ให้คิดบายบายกันทุกคน